อืม
แต่ว่า
นั่นเด้เลขสองนะ
แม่เบาถ้าโสดแล้ว
ตอนนี้จะใส่อะไรอีกนะ
ย้อมผมนะย้อมสีใหม่ บ่มักย้อมว่าจะสี
ตอนนี้กำลังวัดเหล็กนะเพื่อที่จะ
มา
ขึ้นระบอกแล้วระบอก ขึ้นแล้ว มันรถมาขึ้นระบอก
นี่ขึ้นแล้วนี่แม่ ขึ้นแล้ว
แล้วเหรอ ขาบอกลูก เกินเพลิน
มัวแต่คุยเรื่องผู้บ่าว
ก็แมนตัว
มัวแต่คุยเรื่องตัวเองโสด
ใช่ ถูกต้อง
อะไรของผู้สาวก็ไม่รู้นะพี่
โอ
สาว
น้อง
้
โสดตัว
ยายโจ้กับแม่เป่าก็โสด
แม่เปาก็ รู้สึกว่าจะแบบว่าอะไรนะ
โสดอยู่แต่มีลูกติดนะคะ
สาวโสด
ไม่เป็นไร
มี
ลูกติด
ไม่เป็นไร
ปัญหา
ลูกสามรับได้
ลูกติดยิ่งสบาย
อ่า
ไหมนะคะ
โสดแล้วเว้ยบ่
โสดแล้วเว้ย
โอ
ลูก้สาม
โสดแล้วเว้ยวันนี้แม่ อะไร
โสดแล้ว
พูดแล้วแม่เปาก็ขำนะพี่น้องนะ ว่าตัวเองโสดนะ
โสดแต่ไม่สด
เท่าไหร่
มันภาระต่างกันนะคะระหว่างความโสดกับคนที่มีลูกมีสามีเนาะ
มีลูก มีภาระ
มีภาระแต่เราก็
กลัวเขา กลัวเขารับไม่ได้ลูกเยอะ
แต่ กลัวผู้ชายเขารับไม่ได้เนาะ นะถ้าใครรับได้เด้อพี่น้องหรือติดต่อผ่านหนูมาได้เด้อเดี๋ยวหนูจะมาส่งข่าวนะคะ
<laughs> โอ้ยจะแม่นเนาะบ้านนี้ไป
เขาจะเป็นแม่สื่อแล้วพี่น้องทีนี้
เหรอ
<laughs> จะเป็นแม่สื่อให้แม่เปาแล้วนะพี่น้องนะแม่เปาโสดแล้วเว้ย
ลูกสาวเยอะลูกกินเยอะ
ลูกสาวก็3 คนนะพี่น้องนะใครรับได้นะก็มาเลยเนาะ
ไปเอ่ย
ผู้สาว
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ลูกสาวมาบอก
ผู้สาวนี่
น้องปัดมาแล้ว
โอ้ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์น้องปัดเลยพี่น้องเอ้ยน้องปัดมาก่อนแล้วบ้านสีชมพูยังไม่ติดเลย
สวัสดีค่ะอาจารย์
หือ ไหนไหน โอ้ไหนไหนสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
วันนี้มาจากโรงเรียน ได้อะไรมาบ้างคะ
เสื้อผ้า
ได้ขนม
ได้เสื้อผ้า
ได้เสื้อผ้า ไม่ใช่ฉี่บอกลูกไปโรงเรียนฉี่ไหม
ไม่
ไม่ได้ฉี่ใส่กางเกงเนาะ
ได้ฉี่
โอ้แม่กับลูกชุดเดียว
กระเป๋าถามมาแน่อีแม่
น้องปัดน้องปัดมุงหลังคาแล้วเป็นไงลูก
สวยไหมลูก
สวยไหมสวยไหม สวยไหมนี่ลูก
นู่นสวยไหม
สวยไหมบ้านน้องปัดสวยไหมคะ อุ้ย
ใส่รองเท้า
เตะสังกะสี
พี่น้อง
ดีๆลูก
นะลูกเด้อ
ระวังเตะสังกะสี
ใส่รองเท้าดีๆ
หือ อะไรนะลูก มีห้องน้ำด้วยเหรอคะ น้องปัดดีใจไหมคะ ดีใจค่ะ
หันกล้องไหมลูก
หันมาทางนี้หันมาทางนี้คันจมูกเหรอ รอดูบ้านสีชมพูนะน่ะใส่เหล็กแล้วก็ใส่สีชมพูให้แล้วทีนี้ นั่งนั่งนั่งมานั่งทางนี้ มานั่งรอดูบ้านสีชมพูทางไหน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 
โอ้ยหมดสิกัดหมดสิกัดนางหันน่ะ
นั่งนั่งขอนไม้ด้วยกัน
56ครึ่ง
รอดูบ้านเนาะ
56ครึ่ง
สวยไหมคะใส่ประตูแล้วนะ สวยไหมคะ สวยเนาะ
ใช่ครู
บ้านใครนะ
บ้านหนู
บ้านน้องปัดค่ะ
บ้านหนู
อ่ะยกโป้งให้หน่อย ยกโป้งให้หน่อย ยกโป้งให้หน่อย
ยกโป้ได้ลูกยกโป้ได้ยกในนี้
ยกโป้งนี้
ยกเร็ว
นี่สวยเนาะบ้านน้องปัดค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเออ
วันนี้ยิ้มหวานเลยนะพี่น้องมาเห็นบ้านมุงหลังคาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ
น้องปัทมา
ชอบที่สุดเลยใช่ไหมคะลูก
ปัทมา
อยากเห็นหรือยังสีชมพู
มันก็ ใช่
อยากเห็นแล้ว
อยากเห็นแล้ว
รอนิดนึงรอนิดนึง
ไม่เอาพูดไม่ได้ฟัง
เราเอาไว้
อย่าอมลูกอย่าอมอย่าอมอันนี้เดี๋ยวไม่สวย
นั่งดีๆ
นั่งสวยๆนะคะ น้องปัดก็กำลังนั่งดูนะคะ พ่อช่างเนาะ เรียกพ่อช่างนะลูกนะ พ่อช่างพงนะ สวยไหมพ่อช่างพงทำบ้านให้สวยไหมคะ
สวย
สวย
เฮ้ย
มีกระดูกมีห้องน้ำ
ทันเถอะ
มีห้องน้ำด้วย มีประตูด้วย
มีกระแต
เดี๋ยวลูกก็ได้มาอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ได้มาอยู่บ้านแล้ว
รถแมคโครไม่มาหรอก
ร้อย 56ครึ่ง
รถแมคโครเราไม่มา
ยังไม่มาเลย หนูจะให้ลูกแม่โคมาทำอะไร
ให้กัดกระแต
คนพูดไม่ถูกว่ารถซีแพ็คยังไม่มา
รถโม้ปูนเหรอ ยังค่ะ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย ทำไมน้องปัดจะมาไอ้นี่เหรอ จะมาเกี่ยปูนช่วยเหรอคะ โอ้ ขยันเนาะน้องปัดนี้
รถที่เตะเราไม่มา
ทำนี้ยังไม่เสร็จลูก
หนูแม่รถที่เตะมา
ก็รอก่อนเนาะ วันนี้ที่โรงเรียนกินข้าวกับอะไรคะ
กินกับอะไรลูก
แม่ครัวทำอะไรให้กิน
ว่า
หืมกินอะไรนะ
ของหวาน อาหารมา
กินของหวาน
น่าจะเป็นพวกผักละมั้ง
เหรอ
ให้เด็กกิน
กินข้าวเจ้าบอก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย กินเยอะไหม
ยิ่ง
กินเยอะ ทำไมตัวเล็กแต่กินเยอะ ถ้าคนกินเยอะก็ต้องตัวโตๆสิลูก
ตัวใหญ่จะมีแหละ
วันไหนเนาะน้องปัด
เดี๋ยวคิด
น้องปัดจะให้ใครมาอยู่ด้วยบ้านหลังนี้ ให้ใครบ้างมาอยู่ด้วย
แม่
ให้แม่ ให้พี่เปิดกับพี่ปัด แล้วก็น้องปัดเหรอ
ประเมินผล
วินาทีนี้น้องปัดแสนจะดีใจ
ประเมินผลแล้วเด้อ
นั่งดูตาไม่กระพริบนะคะ FC เราพูดไปนางก็พยักหน้านะ
เออ
เพราะว่านางดีใจนะ นะลูกเนาะ
งานที่ได้อยู่บ้านใหม่แล้ว
จ้ะ
จะได้อยู่บ้านใหม่แล้วเนาะ ให้เข้าไปในบ้านด้วยได้ไหมคะ
ได้
ได้เนาะ
บ้าน
บ้านสวย
เรียนว่าสิปิดประตู
ก็จะเป็นสีชมพู
บ้านจะเป็นสีชมพูลูกเป็นสีชมพู
บ้านจะเป็นสีชมพู
หนูชอบไหมสีชมพู
ชอบ
ชอบ
หมุนบนหรือว่าไง
ตายไหมครับผมไปเจนู้นนะครับ FC
มันเมื่อระบโจอันนั้นน่ะ
หืม
น่ะ คือบ่อัดไว้
ยัง
อัดไว้แม่ฝ่ามันอยู่ไส
สเปรย์บอก
อืม
พรุ่งนี้น้องปัดไปโรงเรียนไหมคะ ไป
เรื่อยมันไป
ไปจับน้ำพอนะ
มื้อนี้มื้ออื่นมื้อนี้
ไปโรงเรียน
ปิดเล็บปิดเทอมเล็บนะ
ปิดเทอมแล้วเนาะทีนี้เนาะ
ก็ไป
เรื่อยพูดแล้ววันที่
มันกดจบคลิปนี้นะครับจะเซาเจอซ้ายหรือนี่ครับผม
6 เมษา เปิด
ขอบคุณครับ